ธาตุอาหารสำคัญสำหรับข้าว บทบาทของแมกนีเซียม แคลเซียม โบรอน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี และเหล็ก ธาตุอาหารแต่ละชนิดมีบทบาทสำคัญในการเจริญเติบโต และพัฒนาของข้าว โดยช่วยในกระบวนการต่างๆ เช่น การสังเคราะห์แสง การสร้างเนื้อเยื่อ การดูดซึมธาตุอาหารอื่นๆ และการต้านทานโรค มาดูกันว่าธาตุอาหารแต่ละชนิดมีประโยชน์ต่อข้าวอย่างไรบ้าง 1. แมกนีเซียม แมกนีเซียมบทบาท เป็นส่วนประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสีเขียวในพืช ช่วยในการสังเคราะห์แสง ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวมีใบเขียวเข้ม สังเคราะห์แสงได้ดี ทำให้ข้าวเจริญเติบโตแข็งแรง 2. แคลเซียม แคลเซียมบทบาท ช่วยในการแบ่งเซลล์ ทำให้เซลล์แข็งแรง ช่วยในการเคลื่อนย้ายสารอาหารภายในพืช ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวมีลำต้นแข็งแรง ลดการเกิดโรคยอดแห้ง ป้องกันการหลุดร่วงของดอก และผล 3. โบรอน โบรอนบทบาท ช่วยในการเจริญเติบโตของยอด และราก ช่วยในการผสมเกสร และช่วยในการเคลื่อนย้ายน้ำตาลภายในพืช ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวออกดอก และติดผลดี ลดการหลุดร่วงของดอก และผล 4. โพแทสเซียม พอแทสเซียมบทบาท ช่วยในการเปิด และปิดปากใบ ช่วยในการสังเคราะห์แสง ช่วยในการเคลื่อนย้ายน้ำตาล และช่วยให้พืชทนแล้งได้ดี ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวมีลำต้นแข็งแรง ทนต่อโรค และแมลงได้ดีขึ้น เพิ่มปริมาณ และคุณภาพของผลผลิต 5. ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสบทบาท ช่วยในการสร้างราก และเมล็ด ช่วยในการถ่ายทอดพลังงาน และช่วยในการตรึงไนโตรเจน ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวมีรากที่แข็งแรง ทำให้ดูดซึมน้ำ และธาตุอาหารได้ดีขึ้น เพิ่มปริมาณ และคุณภาพของเมล็ด 6. สังกะสี ซิงค์บทบาท ช่วยในการสร้างโปรตีน และเอนไซม์ ช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวมีใบเขียวเข้ม สังเคราะห์แสงได้ดี ช่วยในการเจริญเติบโตของเมล็ด 7. เหล็ก ไอรอนบทบาท เป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการหายใจของเซลล์ ประโยชน์ ช่วยให้ข้าวมีใบเขียวเข้ม สังเคราะห์แสงได้ดี สรุป ธาตุอาหารแต่ละชนิดมีบทบาทสำคัญในการเจริญเติบโตของข้าว การให้ธาตุอาหารที่ครบถ้วน และสมดุล จะช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี มีผลผลิตสูง และมีคุณภาพดีขึ้น หมายเหตุ การขาดธาตุอาหารใดธาตุหนึ่ง อาจทำให้ข้าวแสดงอาการขาดธาตุ เช่น ใบเหลือง ใบด่าง ลำต้นแคระแกร็น และผลผลิตต่ำ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบสภาพดิน และให้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับความต้องการของข้าว ธาตุอาหารที่คุณกล่าวมา มีประโยชน์ต่อพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น ไม้ผล พืชผัก พืชดอก พืชไร่ หรือแม้แต่ผักไฮโดรโปนิก เนื่องจากธาตุอาหารเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด เหตุผลที่ธาตุอาหารเหล่านี้สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด และมีวิธีการใช้ที่หลากหลายนั้นก็คือ ธาตุอาหารเหล่านี้เป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการ ธาตุอาหารที่คุณกล่าวมา เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม โบรอน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี และเหล็ก เป็นธาตุอาหารที่พืชทุกชนิดต้องการเพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างใบ ลำต้น ดอก ผล หรือราก สารสกัดละลายน้ำได้ง่าย ทำให้สามารถผสมกับน้ำเพื่อนำไปฉีดพ่น หรือรดน้ำได้อย่างสะดวก ซึ่งเป็นวิธีการที่นิยมใช้ในการให้ปุ๋ยแก่พืช สามารถใช้ได้กับระบบการปลูกพืชที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในดิน การปลูกในกระถาง การปลูกแบบไฮโดรโปนิก หรือการใช้โดรนพ่น ก็สามารถนำธาตุอาหารเหล่านี้ไปใช้ได้ทั้งสิ้น ข้อดีของการใช้ธาตุอาหารเหล่านี้ พืชเจริญเติบโตแข็งแรง ธาตุอาหารที่ครบถ้วนจะช่วยระบบรากที่แข็งแรง ลำต้นสมบูรณ์ ใบเขียวเข้ม และผลผลิตที่มีคุณภาพ เพิ่มผลผลิต การได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอจะช่วยเพิ่มปริมาณ และคุณภาพของผลผลิต ต้านทานโรค พืชที่แข็งแรงจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น ทำให้ต้านทานโรค และแมลงได้ดีขึ้น ผลผลิตมีคุณภาพ ธาตุอาหารบางชนิด เช่น โพแทสเซียม จะช่วยเพิ่มรสชาติ และคุณภาพของผลผลิต